ครับ
เออคือแบบ ถ้ามันอีกครึ่งหนึ่งคราวที่แล้วอ่ะสบายเลย
อาจจะโดนใจแต่ก็มีความหมาย
อ่ะ
เหมือนกัน แต่ถ้าเธอ ฟังเพลงนี้ เพลงที่เขียนเพื่อเธอเท่านั้น เมื่อเธอเข้าใจความหมายแล้วใจ จะได้มีกัน
ลองร้องลายคอรัส
และกัน ให้มันเป็นเพลง
ให้มันเป็นเพลงให้มันเป็นเพลง ให้มันเป็นเพลงให้มันเป็นเพลง ให้มันเป็นเพลงกับ ให้มันเป็นเพลงต่ำไปเปล่า
บนทางเดินเคียงท่อนนี้ผมร้องแล้วท่อนแรกผมร้อง
อ๋อ
ท่อนแรกผมเมโลดี้ครับ
ปอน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 
ต้องเป็นปอน
ให้มันเป็นเพลงให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงให้มันเป็นเพลง E E F G G เดี๋ยวกันนะ แล้วปอนมันไม่อยู่ อ่ะ คุณลองร้องอันนี้ออกมาดิ
ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ทางเดินเคียงบนทางเดินเคียง ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียง ที่มีเพียงเสียงเธอกับฉัน ให้มันเป็นเพียงเสียงเธอกับฉัน
อ้าวทำไมไม่มาสักที ถ้าไม่เอาอันนี้มาก็จะเปลี่ยนคีย์ไม่ได้เลย ตอนแรกคิด ไปจับคิวอย่างเดียวคิวร้องได้อยู่แล้วเพราะคิวเสียงสูงมาก มันสักทีอ่ะ
มัน ครูต้องกดตรงนี้ครับ
ย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
โอเค มีเรื่องเมโลดี้นิดนึงนะคะ ว่าตราบ ดังในใจความบอกในกวีว่าตราบใดที่มีรักว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง
ที่มี
ลองดิ คีย์ก็ไอเสียงมันฟังยากมากเลย
อยู่ด้วยกันตราบ ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง
ดีครับต่อ
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจ ของเธอ
คือทุกครั้งที่รักของเธอ ที่รักของเธอส่องใจ อีกทีที่ลูก ขอฟังชัดๆ
ที่รักของเธอส่องใจ
โอเคผมฟังก่อน
ของเธอ
ฟังเขาก่อน ของเธอเขาร้องนี้
ของเธอ
อุ๊ยเอามันเป็นไฟฟ้าเหรอ
ใช่ครับ ของเธอ
ของของของ ของ ของ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เนี่ยมา
ของของ ที่รักของของของเธอของ ที่รักของเธอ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  ของเธอของมันคือนี้ของเธอส่องใจ
ของเธอ
ของเธอ
ของเธอ ของเธอต้อง
เธอส่องใจ มา ที่รัก
ของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง
ของเธอของเธอ เธอ
ของเธอ
เธอ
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 ของเธอส่อง
เธอ เธอ
เธอ
เธอ เธอ
เธอ
เธอคนละคีย์ของเธอ
เธอ
ขอขอ
ขอ
ตรงไหมของเธอ ครูแอร์ตรงนี้ป่ะ ที่รักของเธอของเธอ
ของเธอ ของเธอส่อง
ของ
ของเธอ
อ่ะมาแล้ว
ของเธอ
ของนิ่งๆของนิ่งๆของ
ของเธอ
ทุกครั้งไปเลย
ที่ ของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง มีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมาย
มีความจริงอยู่ในความรักตั้งมากมายบอลเป็นอันนี้ บอล feel นี้ อยู่
อยู่ในความรักตั้งมากมาย
ใส่ meaning หมดเลยทั้งหมดเลย
และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย
อันนี้คิวเหรอคะ
คิวอะครับ ให้มันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอ เสียง
ปากกาหาย ฮัลโหลปากกา
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ของเธอติดกันค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าสูงแล้วลง
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
ใช่แล้ว
ของเธอ
เอาใหม่เลยอ่ะมา
เราไม่ได้เขียนเหรอเขียนยังใช่ไหม
ยังไม่เขียนเลยเลยครับ
จดไว้นะ
มันต้องห่วงตรงไหนบ้างครู
ทีนี้ของเราเนี่ยมีตรงนี้เขา
ผมห่วงทั้งเพลง
ไม่
ไม่
เก็บสระอีด้วย
มา
ลองมันยืด
R E ครับ เก็บสระอีเร็วๆเนี่ยครับ
อืม
ไม่ เธอกลัวเธอกลัวหรือไม่ ไม่
ไม่เลยก็ไม่ได้
ไม่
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 อีกทีหนึ่ง
เธอกลัวหรือไม่
เอามาแต่แรกทีหนึ่ง3 4
ทะเลสีอ้าว
เอ้ยไม่ใช่
ผิดท่อนทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ
กูว่าไม่ใช่นะ
คีย์คือ
พี่โนอันนั้นดังมากเลยนะ
ท่านตรงนั้นใครครับครูก้องปะ
ครูก้อย เดี๋ยวบอกครูก้อยนิดนึงดีกว่า
รบกวนครูเดี๋ยวผมไม่พูดเดี๋ยวมันจะไม่ดีครับครู
โอ๊ย
ดึงเฉยๆเลยครับ
กันฮะวอร์มกับครูเบิ้มได้ถึงไหน